2026 Toyota bZ Woodland คือหนึ่งในสมาชิกใหม่ของตระกูล bZ ที่ Toyota ตั้งใจพัฒนาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางแบบยั่งยืนและสะท้อนแนวคิดการใช้ชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติอย่างแท้จริง ความหมายของชื่อ Woodland ก็บอกอยู่แล้วว่ามีแรงบันดาลใจจากป่าไม้และการผจญภัยโตโยต้าพยายามสร้างรถรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองกลุ่มคนที่รักการเดินทาง ชอบออกทริปและต้องการรถไฟฟ้าที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ไม่ใช่แค่รถ EV ที่วิ่งได้บนถนนเรียบเพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องพร้อมเผชิญกับเส้นทางที่หลากหลายและเต็มไปด้วยความท้าทาย รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota bZ Woodland ปี 2026 สะท้อนความแข็งแกร่งและความดุดันมากกว่ารุ่น bZ อื่น ๆ ที่เน้นความเรียบหรูรถรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีสไตล์แบบ SUV เต็มตัวผสมผสานกับการตกแต่งที่ได้แรงบันดาลใจจากออฟโรด ไม่ว่าจะเป็นกันชนที่ยกสูงขึ้น สเก็ตด้านข้างที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันเศษหินดิน รวมถึงล้ออัลลอยลายพิเศษที่หุ้มด้วยยางที่มีดอกลึกเพื่อการยึดเกาะที่ดีกว่าในเส้นทางที่ไม่ราบเรียบ ไฟหน้าถูกดีไซน์ใหม่ให้มีเส้นสายที่เฉียบคมทันสมัย ใช้เทคโนโลยี LED เต็มระบบพร้อม Daytime Running Light รูปทรงโฉบเฉี่ยวส่วนไฟท้ายเป็นแบบแถบยาวพาดทางด้านหลังที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของรถ SUV ไฟฟ้าสมัยใหม่ ขนาดตัวถังอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับการใช้งานครอบครัว มีความยาวราว 4.7 เมตร กว้างประมาณ 1.9 เมตร และสูงกว่า 1.6 เมตร ซึ่งให้ความรู้สึกมั่นคงบนท้องถนน ระยะฐานล้อที่ยาวทำให้ห้องโดยสารกว้างขวางขึ้น และยังช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลมากกว่า SUV ทั่วไปจุดนี้ถือเป็นสิ่งที่โตโยต้าทำได้ดีเพราะพวกเขารู้ว่าลูกค้าที่เลือก bZ Woodland ไม่ได้ต้องการเพียงความลุยแต่ต้องการความสบายสำหรับครอบครัวด้วย เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ bZ Woodland คุณจะสัมผัสได้ถึงการผสมผสานระหว่างความทันสมัยและความเป็นธรรมชาติ วัสดุหลายชิ้นถูกเลือกใช้แบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิล รวมถึงแผงประตูและคอนโซลที่ตกแต่งด้วยลายไม้สไตล์ Woodland เพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติจริง ๆ การจัดวางภายในยังคงความเรียบง่ายแบบรถ EV ของโตโยต้าหน้าจอกลางขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วที่รองรับระบบสั่งงานด้วยเสียง และการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันพร้อมจอแสดงผลข้อมูลผู้ขับที่อยู่ในตำแหน่งสูง เพื่อไม่ให้ละสายตาจากถนนมากเกินไป ในแง่สมรรถนะ bZ Woodland ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังรวมมากกว่า 250 แรงม้า ส่งกำลังผ่านระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอิเล็กทรอนิกส์ EAWD ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อให้รองรับทั้งการขับขี่บนทางเรียบและเส้นทางออฟโรด แรงบิดที่ตอบสนองได้ทันทีของมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยให้รถออกตัวได้อย่างมั่นใจและมีพละกำลังเหลือเฟือในการปีนเนินหรือผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยดินโคลน แบตเตอรี่ที่ติดตั้งในรุ่นนี้มีความจุประมาณ 80-90 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งสามารถทำระยะทางได้มากกว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ถือว่าเพียงพอต่อการเดินทางทั้งในชีวิตประจำวันและการออกทริปต่างจังหวัด จุดเด่นอีกอย่างคือการรองรับการชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังงานได้ถึง 80% ในเวลาเพียง 30 นาทีทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่าการเดินทางไกลจะไม่เป็นอุปสรรค ช่วงล่างของ Toyota bZ Woodland ถูกปรับแต่งพิเศษให้สูงกว่ารุ่นมาตรฐาน พร้อมระบบกันสะเทือนที่แข็งแรงขึ้นเพื่อรองรับแรงกระแทกจากเส้นทางขรุขระ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงความนุ่มนวลเมื่อขับบนถนนเรียบโตโยต้าตั้งใจให้รุ่นนี้เป็นรถที่สามารถทำได้ทั้งสองอย่าง ไม่ว่าจะขับในเมืองอย่างสบายหรือออกไปลุยเส้นทางธรรมชาติแบบแคมปิ้งกับครอบครัวก็ทำได้ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าใส่ระบบช่วยเหลือการขับขี่ครบถ้วนตามมาตรฐานของแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Keeping Assist ระบบตรวจจับวัตถุรอบคันด้วยกล้อง 360 องศา และระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจได้ว่าจะเดินทางอย่างปลอดภัยในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ bZ Woodland ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Eco สำหรับการประหยัดพลังงาน Normal สำหรับการใช้งานทั่วไป Sport สำหรับการตอบสนองที่ดุดันขึ้น และ Off-Road ที่ปรับการทำงานของมอเตอร์ และระบบควบคุมการลื่นไถลเพื่อให้พร้อมกับเส้นทางทุรกันดาร จุดนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างจาก bZ รุ่นอื่น ๆ ที่เน้นการใช้งานบนถนนในเมืองเป็นหลัก อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้ามคือฟังก์ชัน V2L หรือ Vehicle to Load ที่อนุญาตให้ bZ Woodland จ่ายกระแสไฟฟ้าออกมาใช้งานภายนอกได้สูงสุดกว่า 3 กิโลวัตต์ ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เช่นเครื่องชงกาแฟตู้เย็นพกพา หรือแม้กระทั่งชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขณะตั้งแคมป์ ฟังก์ชันนี้ทำให้ bZ Woodland ไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์ไฟฟ้าแต่ยังกลายเป็นแหล่งพลังงานเคลื่อนที่ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตกลางแจ้งอย่างแท้จริง การออกแบบเบาะหลังยังคงเน้นความสบายและกว้างขวางสำหรับผู้โดยสาร สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางไกลที่ต้องขนของเยอะๆ หรือแม้กระทั่งใส่อุปกรณ์กางเต็นท์และจักรยาน Toyota bZ Woodland ยังให้ความสำคัญกับความเงียบและความผ่อนคลายในการขับขี่ เพราะรถไฟฟ้าเองก็แทบไม่มีเสียงเครื่องยนต์อยู่แล้ว แต่โตโยต้าได้เสริมฉนวนกันเสียงเพิ่มเติมในห้องโดยสาร ทำให้แม้จะขับบนถนนที่มีเสียงดังหรือขับด้วยความเร็วสูง ผู้โดยสารก็ยังคงได้สัมผัสบรรยากาศที่เงียบสงบ จุดแข็งอีกอย่างคือเทคโนโลยีเชื่อมต่อ ผู้ใช้สามารถควบคุมหลายอย่างของรถผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เช่นการเช็คสถานะแบตเตอรี่ การตั้งเวลาชาร์จ การเปิดปิดแอร์ก่อนขึ้นรถ หรือแม้แต่ค้นหารถในที่จอดกว้างๆ ฟังก์ชันเหล่านี้สะท้อนว่าโตโยต้าต้องการให้ bZ Woodland เป็นมากกว่ารถแต่เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ที่ล้ำสมัย ในด้านราคาที่คาดการณ์ Toyota bZ Woodland ปี 2026 จะถูกวางให้อยู่ในระดับที่แข่งขันได้กับ SUV ไฟฟ้ารุ่นอื่น ๆ ของตลาดโดยอาจจะเริ่มต้นที่ราว 50,000 ถึง 55,000 ดอลลาร์ หรือราว 2 ล้านกว่าบาทในไทยหากมีการนำเข้าแม้จะดูสูงกว่ารถทั่วไป แต่เมื่อเทียบกับคุณสมบัติด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและความสามารถในการลุยเส้นทางยากๆ ก็นับว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล เมื่อมองภาพรวม bZ Woodland ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถ SUV ไฟฟ้าอีกคันในตลาดแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงทิศทางของโตโยต้าที่ต้องการพิสูจน์ว่ารถ EV ไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่แค่การใช้งานในเมืองเท่านั้น แต่สามารถขยายขอบเขตไปถึงการเดินทางผจญภัยที่เต็มไปด้วยความอิสระและความสนุกสนาน สำหรับใครที่ชอบการเดินทางไกลรักธรรมชาติ และอยากมีรถที่สามารถพาคุณและครอบครัวไปทุกที่โดยไม่สร้างมลพิษ Toyota bZ Woodland คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดไม่เพียงเพราะมันเป็นรถไฟฟ้าที่ทันสมัย แต่ยังเพราะมันถูกออกแบบด้วยหัวใจขององค์การผจญภัยอย่างแท้จริง และนี่คือสิ่งที่ทำให้ bZ Woodland แตกต่างจากรถไฟฟ้าทั่วไปที่เราเคยเห็นบนท้องถนน